กลับมากันอีกครั้งกับ ThunvaOfficial นะครับ ปกติเราจะเห็น ThunvaOfficial ผมเหลืองนะ วันนี้มาผมดำนะครับท่านผู้ชมนะฮะ นะแล้วก็วันนี้เราจะมารีวิวรถแบบว่าคลาสสิกนะ แบบว่ายุคสมัยยุคแบบ 90 นะ ไม่ใช่ 90นี่สงครามโลกครั้งที่ 2 นะครับ แล้วก็จะเป็น รถที่แบบว่าสีแม่งก็นะตรงรุ่นด้วยนะ แล้วก็บอกเลยคือแบบเห็นสีแล้วแม่งเฮ้ยแม่งมองแล้วแบบที่นี่มันยุคสงครามโลกครั้งที่ 2 ชัดๆเลยนะฮะ อยากสั่นเป็นเจ้าเข้าต้องคันนี้เลยครับผม Royal Enfield อะไรวะ Bullet Classic 500 EFI แล้วที่สำคัญนะ เป็น EFI ที่แบบว่าเป็นรุ่นที่มี ABS นะ มาดู ABS ก่อนเลยนะ โอ้โห นะใครเห็นก็ต้องบอกว่า เฮ้ย รุ่นนี้นะส่วนใหญ่มันจะไม่เจอนะ ABS เพราะว่าจะ ผลิตกันอยู่ที่ปี 17 นะ ปี 17 จะไม่เจอ ABS นะ แล้วผมไม่แน่ใจว่าปี 17 สตาร์ทมือหรือเปล่านะ ที่เคยเห็นก็เป็นสตาร์ทเท้านะนี่มีการสตาร์ทเท้าให้นะเดี๋ยวเรามาลองว่าการสตาร์ทเท้าของรุ่นนี้มันจะสตาร์ทติดง่ายหรือเปล่านะ ดูกันดีกว่า เฮ้ย โอ้โห <coughs> สูบโต 500 ซีซีสตาร์ทติดโคตรง่ายนะครับ โอ้โห ขี่ไปเหมือนแบบว่ามีเขาเรียกว่ามี เก้าอี้นวดไปในตัวนะครับ สั่นแบบ นะเป็นเจ้าข่าวเลยนะท่านผู้ชมนะ มาดูเลขไมล์กันก่อนดีกว่านะ เลขไมล์คันนี้วิ่งแค่ 1,337 โลเท่านั้นนะครับนะฮะ แล้วก็รถคันนี้นะครับ ไม่มีอุบัติเหตุใดๆนะ สวยกริบนะ โดยรวมนะครับ มีตำหนินะ เท่าที่ผมเห็นตำหนิมีแค่นี้ ท่อมีรอยนิดเดียวนะ แล้วก็ที่สำคัญรถคันนี้เป็นรถปีคศ 2020 ที่มี ABS นะครับนะแล้วก็มีสตาร์ทมือนะครับ สตาร์ทเท้าก็สตาร์ทติดง่ายนะ เท่าที่ลองดูนะครับนะ กับราคาหน้าร้านเราเปิดเพียงนะครับผม 125,000 บาทนะครับผมซื้อสดลดได้อีกจัดไฟแนนซ์ก็ ได้ทั่วประเทศไทยนะครับ ฟรีค่าจัดไฟแนนซ์ด้วยแล้วก็ที่สำคัญครับส่งให้ฟรีทั่วประเทศไทยไม่ว่าลูกค้านะครับ จะอยู่ที่จังหวัดเชียงรายนะครับ หรือจะอยู่ที่จังหวัดยะลานะครับ เราก็ไปส่งให้ฟรีนะครับผมนะ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ ราคาก็ 125 เนาะแล้วก็จัดไฟแนนซ์ก็คือดาวเริ่มต้นประมาณ 9,000 กว่าบาทนะครับ ขออายุงานนะครับ1 ปีนะครับ อายุ 23 แล้วก็รายได้นะขอ 15,000 ขึ้นไปนะครับ ก็ ถ้าใครเข้าเงื่อนไขตามนี้ไม่มีราช้านะครับ ก็ออกได้เลยนะครับ ออกจ่ายรถอยู่ 9,000 กว่าบาท เดี๋ยวรายละเอียดดาวผ่อนนะครับ ดูได้ที่ใต้คลิปนะครับผม มาฟังเสียงชัดๆกันอีกทีนะ เมื่อกี้สตาร์ทเท้าไปแล้ว เดี๋ยวเรามาฟังสตาร์ทไฟฟ้าปุ่มสตาร์ท ขี่ไปนวดไปก็ต้องคันนี้นะครับผมนะฮะ สั่นเป็นเจ้าเข้าเลยสำหรับวันนี้หมดเวลาของ ThunvaOfficial ลงแล้วพบกันใหม่ได้ในคลิปหน้าแล้วก็ live stream หน้าเราจะพาท่านไปรีวิวรถรุ่นไหนกันอีกก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับฝากคันนี้ไว้ด้วยนะที่ร้านเรามีอยู่2คันตอนนี้นะครับที่พร้อมขายเลยมีสีน้ำตาลน้ำตาลออกเหลืองๆนะ แล้วก็ดูในที่หน้าแฟนเพจนะครับแล้วก็มีสีเขียวคันนี้นะครับนะฮะก็ไมล์น้อยทุกคันนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ